อุ้ย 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 ติดแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว แต้มแรก มาแล้ว มาแล้ว อู้ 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 นี่ครับ เหยื่อหอยครับ ไม่ กอหญ้า อู้ อุ้ย ใหญ่นี่หว่า โอ้โห จุงกะอาแม่บางปนกรุบเคลียร์ครับผม สวัสดี FC แล้วก็พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่กับผจญภัยที่บ้านนอกอีกแล้วนะครับ พามาปักเบ็ดครับพี่น้อง เมื่อวานไม่ได้ปักเบ็ด เอ้ย เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปนะผม ฝนมันตก แล้วก็ไปปักเบ็ดทิ้งไว้ แล้วก็ดูบอลตอนช่วงดึก ปลาหลุด <laughs> ปลาหลุดเป็นสามสี่คันนะครับผม แล้วก็ไม่ได้ปลาสักตัวนะครับผม เหยื่อปูไม่กินเลยนะครับผม ใส่ตรงทางโค้งนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งของตรงข้ามนาพี่มืดนะครับผม ก็ไม่ติดเลย ก็เลยไม่ได้ลงคลิปพี่น้อง ไม่รู้จะ มัน ความจริงผมก็จะลงนะ ถ้าไม่ได้ปลา แต่ครั้งนั้นมันดูแบบ มันไม่อะไร ไม่ลงดีกว่านะครับ พาไปดูผึ้งที่เคยเจอไว้ก็หายนะครับผม ขออภัย ยุงเยอะ ยุงเยอะในป่านะครับ วันนี้ก็พามาปักเบ็ดหลังโรงเรียนนะครับ เป็นไม้ที่ปีที่แล้วผมมาใส่ได้ช่อนหลายตัวอยู่นะครับผม มาใส่เหยื่อหอยเชอรี่ เดิมทีมาใส่เหยื่อหอยเชอรี่ตั้งแต่ครั้งแรก โอ้ ติดดีตั้งแต่ครั้งแรก แต่ว่าครั้งนั้นมาติดเต่าด้วย โอ้โห เซ็งเลยพี่น้อง ติดเต่านะ ผมก็เลยต้องปล่อยไป ปล่อยไปทั้งเบ็ดนั่นแหละ ตัดอันนี้ไปทั้งเบ็ด ไม่รู้จะช่วยยังไงนะ ผมไม่กล้าจับ อันนี้ก็มาหอยเชอรี่เหมือนกันครับ ดูว่าจะหมานเหมือนเดิมไหมนะผม แต่ก่อนก็มาสองสามครั้ง มากับพรานมุมก็ได้ช่อนใหญ่ด้วยนะครับ ไซส์โลนะครับผม ได้ประมาณ 8-9 ขีดนะครับผม ใหญ่บึ้มเลย เดี๋ยวมาครั้งนี้ว่าจะหมานไหม แต่น้ำมันเยอะนะ คราวก่อนนี้น้ำไม่เยอะขนาดนี้ครับ น้ำมันถอยไปรวมอยู่ข้างในนะครับผม อันนี้น้ำมันเอ่อขึ้นมาแล้วครับผม อีกหน่อยนี่ก็จะล้นสระ สระใหญ่นี้แล้ว ถ้าเกิดพายุเข้ามาอีกนี่ก็ผมว่าล้นแน่นอน แล้วนี่ก็ถึงนี่แหละเนี่ย หลังผมก็เป็นน้ำแล้วครับ ป่ะ เดี๋ยวเราไปใส่เบ็ดกัน เหยื่อหอยนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดู ผมมีเวลาน้อยพี่น้องเลยไม่ได้ทำคลิปอันนี้หอยให้ดู ก็เป็นแบบนี้ครับ ปาดเอาเฉพาะ ทุบออกมาแล้วก็ปาดเอาเฉพาะหัวนะครับ เอาฝามันออกด้วยนะ แล้วเอาเฉพาะหัว ถ้าตัวใหญ่ก็ฝาออกมาสักสองสามซี่นะครับ สักสองสามชิ้นนะครับผม ตรงตูดไม่ต้องเอานะครับผม ไม่ต้องใช้ครับ ใช้แค่ส่วนหัวอย่างเดียวผม ไปใส่เบ็ดกันครับ หมายเป็นแบบนี้ครับผม นี่ เป็นป่ารกมากพี่น้อง นี่โคตรรกอ่ะ เดี๋ยวจะใส่ไปเรื่อยๆนะผม จะจำเบ็ดได้ไหมเนาะนี่ <laughs> จะจำไม้ได้หรือเปล่า อ่ะ โอเค เอาเบ็ดมา 20 คันนะครับ เอามาเผื่ออีกสองคัน เผื่อมีชำรุดนะฮะ ก็สรุปก็เอามา 22 คันเลย แต่ว่าจำนวนชิ้นเหยื่อหอยที่เอามา 20 ชิ้นนะครับผม ก็คือเอามาเฉยๆ เอามาเผื่อเฉยๆ ไป เดี๋ยวเราไปใส่กัน เราใส่เหยื่อติดดินเลยนะครับ ให้เหยื่อติดพื้นไปเลย ให้เบ็ดแนบพื้นไปเลยนะครับ วิธีใส่ครับ ลักษณะนี้ครับผม เอาคันเบ็ดแทบติดดินนะครับ ติดพื้นติดน้ำนะฮะ ให้เหยื่อติดดินเลยนะพี่น้อง ไปฝั่งนี้ก่อน กินไปเลย โอ้ย กวาดพื้นนิดนึงครับ โล่ง โอเค ร้อย สองครับ โอเค โอเคครับผมเดี๋ยว ยังไงขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนแล้วกัน ใส่ได้3คันแล้ว โอ้แม่งบิดเข้าตาโอ้ย เบ็ดหายไปไหน โอ้นี่ โอ้ จะลืมเอาได้นะเนี่ย <laughs> มันจะลืมเอาได้นะ ตอนหาเนี่ยตอนมาดูมายามนี่แต่ต้องยามตาเหลือกเลยพี่น้อง ดินมันค่อนข้างจะเปราะด้วยครับถ้าเกิด ช่อนใหญ่ถ้าดึงก็น่าจะพันกอหญ้าอยู่ ไปได้ไม่ไกลครับนี่ มีนะช่อนใหญ่มีอยู่นะ ไปเดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนครับผม จะได้ไม่เสียเวลา เดี๋ยวว่ากันตอนใส่เสร็จครับผม อ่ะโอเคครับผมตอนนี้ก็ใส่เบ็ด20 คันเสร็จแล้วนะครับเนี่ยหมายนี้ครับ เป็นหมายป่านะครับ เป็นคล้ายๆว่าจะเป็นบ่อก็ไม่ใช่นะพี่น้องมันตื้นมาก ประมาณเคียงเอวนะครับถ้าไปอยู่ตรงนู้น เอวหน้าอกนะครับประมาณนี้นะฮะแต่ว่า เราใส่ได้เฉพาะขอบๆเพราะเราใส่เบ็ดปักมันไม่ได้ใส่เบ็ดโฟมนะครับผมแล้วก็เหยื่อจะใช้เป็นเหยื่อหอยนะฮะเดี๋ยว <coughs> บ่ายๆมาลุ้นกันครับว่า <coughs> จะพอจะมีตัวไหมนะครับผม จะได้สักแต้มหรือเปล่าแต่ว่าคลิปนี้ถ้าเกิดได้ไม่ได้ยังไงก็ ต้องลงนะพี่น้อง <laughs> เพราะผมไม่เดี๋ยวงั้นไม่มีคลิปลงนะครับ ก็ปีที่แล้วนี่คือใส่ช่วงเย็น มายามอีกทีตอนช่วงเช้านะครับ ก็ถือว่าหมานอยู่หมานโคตรเลย แต่ว่าตอนนั้นน้ำมันไม่เยอะขนาดนี้นะครับผมน้ำมันอยู่แค่บริเวณป่าต้นทูบต้นอะไรที่อย่างเนี่ยครับ บริเวณป่านู้นนะครับผม ปลามันก็รวมกันอันนี้ปลาก็ยังกระจายอยู่แต่ก็คิดว่าปลาเยอะนั่นแหละครับ ยังเงียบอยู่นะผมชอบปักเบ็ดถ้าเกิดไม้ตรงไหนเงียบผมมักจะได้ตัวใหญ่เสมอนะครับ ตัวใหญ่ไซส์ใหญ่ไซส์สวยครับแต่ตรงไหนที่ปุ๊บแป๊ะปุ๊บแป๊ะนี่มีตัวเล็กพี่น้อง โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแล้วก็มาลุ้นอีกทีว่าเบ็ดเราจะหายไหมปลาเราจะหายไหมจะโดนขโมยหรือเปล่านะครับผม ไปดูกันครับไป เจอกันตอนช่วงบ่ายๆครับอ่ะโอเคครับผม มาดูเบ็ดมากู้เบ็ดครับผม ดูว่าจะได้สักแต้มไหม นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเบ็ดจะเป็นแบบไหน จะหายไหม หรือว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเพราะช่วงนี้ผมฮิตเหลือเกิน เบ็ดหายตลอดปลาหายตลอดครับผม ไปลุ้นกัน มาถึงแล้วกับไม้ครับ ไม่มีเสียง ปลาตี นะครับ อาจจะพันกอหญ้าอยู่ก็ได้ ยังเงียบอยู่นะครับ ยังเงียบอยู่ยังเงียบอยู่ อุ้ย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 นี่แหละครับมาแล้วมาแล้วแต้มแรก มาแล้วมาแล้วอู้อู้อู้ นี่ครับเหยื่อหอยครับไม่ เหยื่อหอยเชอรี่ครับมาแล้วครับ แต้มแรกมาแล้ว สนอมสนอม นี่ใสสวยใสสวย นี่มันจะกินลึกอย่างเงี้ยครับถ้าเป็น ใส่เหยื่อหอยนะครับ มาแล้วนะครับ ทางข้างหน้าผมมองไปมันมิดนะพี่น้องผมเดินไปดูโอ้โหหลุดครับพันกอหญ้า เจ๊ตุ้มเป๊ะเลย โอ้โห กินโคตรลึกอ่ะพี่น้อง ลึกมาก โอ้โห สุดไปเลยครับ นี่ต้องปลดครับ โอเค สวยๆครับผม มาแล้วหนึ่งแต้ม โอเค ปักไว้นี่ครับ หนึ่งแต้มมาแล้ว เนี่ยคันนี้ครับ แต่ผมดูเนี่ย เบ็ดหายนะ เบ็ดจมหายครับนี่ครับ ไม่ติดครับผม ดูครับ พันครับผม เสียดายครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยว ว่ากัน ไปดูคันต่อไปครับ คันต่อไป ใส่ตรงไหนนะอุ้ยนี่ไง ดูคันเบ็ดครับ ผมไม่ได้ใส่ติดดินขนาดนี้นะ ดูว่าจะติดไหม หลุดไหมครับ อุ้ย ก็ยาก อุ้ยใหญ่เนี่ยวะ โอ้โหนึกว่าหลุดครับ โอ้โหเบลอเลยพี่น้อง อู้ไซส์ใหญ่ครับ โอ้โหเดี๋ยว นึกว่าหลุดนี่ครับ ผมเคยบอกแล้วถ้าใส่เหยื่อนี่มัน จะติดแล้วมันจะไม่ดิ้นอุ้ยหลุดแล้วพี่น้อง โอ้โหหลุดแล้วครับ โอ้ยผมไม่น่าประมาทน่าจะเอาใส่ถุงก่อน หลุดไปแล้วพี่น้องไซส์เบ้อเร่อเลย อุ้ย 4-5 ขีดได้ครับ กินไม่โดนครับพี่น้อง โอ้โห เปียกหมดเลยครับ นั่งโดนทับตัวปลาอยู่นะแต่ว่า ผมกลัวโทรศัพท์ผมพัง โอ้โห เสียดายมือถือกล้องไง เนี่ยมันเป็นโทรศัพท์ไงมันจะยุ่งยากนิดนึงพี่น้อง มันโดนน้ำไม่ได้ โอ้เสียดายพี่น้องไซส์ใหญ่มาก อันนี้ไม่ติดครับ โอ้โห โอเค หลุดจนได้ครับ โอ้โห เบลเลอร์เลยครับ นี่ก็ไม่ติดครับ โอ้สองหลังติดเลยพี่น้อง นี่ก็ไม่ติดครับ โอ้นี่หมดครับผม โอ้ยโห นึกว่าหลุดนะฮะ กินไม่จำพี่น้อง กินไม่ลึกโอเค เดี๋ยวผมกู้ตรงนี้ก่อนครับเดี๋ยวค่อย ไปดูส่วนข้างบนนู้น โอ้ย จะล้มเอา นี่ก็หมดครับ ช่วงนี้นี่ เหยื่อหอยนี่ กินดีนะพี่น้อง ตะปูไม่กินก่อนนะครับ โอ้โหใส่เบลเลอร์เลยทีเดียวเขาแขนเนี่ย มัน5-6 ขีดได้ครับ อย่างต่ำก็6 ขีดอะทีนี้ รังมดแดง ถ้ามีไข่นี่ แย่เพลินเลยเนี่ย ข้างหน้าก็ไม่ติดครับผม ก็ไม่ติดครับ อู้หูเอาอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว ติดดินอีกแล้วติดน้ำอีกแล้ว มาอีกแล้ว อยู่ไหม โอ้ไม่อยู่พี่น้องหลุดครับ โอ้ เสียดายครับหลุดครับ โอ้ย เสียดายจริงครับหลุดครับ อันนี้ก็ไม่ติดครับผม อ้าว โอ้ นี่ครับ ว่าอยู่คันเบ็ดหายไปไหน นี่ครับ โอ้ อยู่หอยครับ พันตอไม้ครับ ติดตั้งแต่ไหนนี่ โอ้ไซส์สวยอยู่พี่น้อง พันกับตอไม้ครับ นี่ได้ดู action แน่นอน เดี๋ยวขอ กดปลาแป๊บนึงครับ ยังไม่หมดครับผม คันนี้ เป็นยังไงไม่ติดครับผม เหยื่อหมดครับ เหยื่อหมดฮะ เหยื่อหมดเหยื่อหมด เอ ผมปักอ๋อนี่ไง อันนี้ก็ไม่ติด พันแต่ไม่ติดนะ หลุดครับผม อ้าว ชิบหายแล้วเบ็ดผมหายคันหนึ่งพี่น้อง โอเคครับพี่น้องครับตอนนี้ก็กู้เบ็ดเสร็จแล้ว ครบนะครับผม20หลังนะครับผมข้างในนึกว่าหาย เดินหาตั้งนาน <laughs> สรุปไม่หายครับ20หลังครบครับผมจำผิดนะฮะก็ได้มา3แต้ม ทั้งหมด3แต้มนะแต่ว่าหลุดแต้มหนึ่งโอ้โห ใหญ่มาก ใหญ่กว่าคนนี้อีกครับก็ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้นะฮะใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับผม เสียดายมากโอ้ประมาณ 5-6 ขีดได้พี่น้อง 5-6 ขีดได้เสียดายสุดเลย ผมมัวแต่ห่วงโทรศัพท์ถ้าผมปล่อยโทรศัพท์ปุ๊บผมจับได้เลย นะเพราะว่าผมจับมือนึงแล้วเอ้ยผม ทิ้งตัวไปเนี่ยตัวผมมากด อันนี้ไปแล้ว ทีนี้พอผมกดไปปุ๊บโทรศัพท์มันจะหล่นไงผมเลยห่วงโทรศัพท์ไปเลยอันนี้มาปุ๊บหลุดเลยตัวผมขยับนิดนึงก็ ปลาก็ไปเลยครับเสียดายครับถ้าเป็น GoPro นะคือปล่อยได้เลยเพราะ GoPro มันกันน้ำได้ครับ เซ็งครับผม เซ็งที่หายเลยเป็นความผิดพลาดแบบประสบการณ์นะเดี๋ยวถ้าผมมาปักรอบหน้า ถ้าเกิดอันนี้ผมจะเอาถุงปลาเนี่ย ช้อนไปก่อนถ้าตัวใหญ่นะพี่น้อง โอเคครับผมอันนี้มันผมเห็นแล้วมันกินปิ่มผมไม่คิดว่าจะหลุดง่ายขนาดนี้ครับ เสียดายพี่น้องโอเค เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชมคลิปผมครับใครเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากผลงานทางเพจเหมาผจญภัยที่พี่น้องด้วยนะครับผมไปเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวหมายหน้าจะใส่ที่ไหนก็จะเดินติดตามครับผม นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ